นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานะ ปรมี สัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ทานะอุปปารมี สัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ทานะปรมัตถปรมี สัมปันโน อิติปิโสภะคะวาติณ บัดนี้ จะได้อธิบาย ในทานบารมี อันเป็นผลประโยชน์ รักษาจิต รักษาร่างกาย ให้ได้รับผลแห่งความสุข ในชีวิตของตนที่การเกิดมาในโลก การที่เรา ให้ทาน ตามยุคตามสมัย สมัยความเจริญ สมัยความที่ไม่เจริญ คนเรียกว่าปฏิคาหก สมัยที่เจริญนั้น หนึ่งผู้รับ สมบูรณ์ สองผู้ให้ทาน สมบูรณ์ อันนี้เป็นเรียกว่าการให้ทาน อันสมบูรณ์ สองผู้รับสมบูรณ์ ผู้ทานไม่สมบูรณ์ อันนี้ก็เรียกว่าขาดไป ขาหนึ่ง สอง สาม ผู้รับไม่สมบูรณ์ ผู้ให้ทานสมบูรณ์ อันนี้เพิ่งก็เรียกว่า ขาดไปอีกขาหนึ่ง สี่ ผู้ทานนั้นไม่สมบูรณ์ ผู้รับไม่สมบูรณ์ อันนั้นเป็นเรียกว่า ขาดตกบกพร่อง อันนี้เรื่องการให้ทานยุคตามสมัย สมัยใดที่เจริญในการให้ทาน สมัยนั้นเป็นเรียกว่าบัณฑิตเกิดในโลก สมัยที่การให้ทาน ไม่เจริญ อันนั้นเพิ่นเรียกว่าสมัยคนพาลเกิดขึ้นในโลก มีแต่เรื่องความชั่ว ตลอดกันไป แต่ทำไมบุคคลเขาจึงแบ่งปันกันให้ทาน อันนั้นแปลว่า นิสัยปัจจัย เคยทำมาในการแบ่งปันประการใดๆ ก็ต้องทำไปตามเรื่อง อันนี้เรื่องการที่เกิดในโลก ข่าวเจริญที่วัตถุเข้าของ และรูปร่างผิวพรรณวรรณะ อันนั้นแปลว่าสมบัติที่ตนของตน ได้ทำไว้มาแล้วแต่เบื้องหลัง ผลประโยชน์สิ่งเหล่านั้น มาคุ้มครองรักษา ได้รับความเจริญ ได้รับความสมบูรณ์ ชีวิตใดที่ตนของตน เกิดมาขาดตกบกพร่อง ทุกข์ยากลำบากกลากกลำตลอดไปทุกอย่าง ชีวิตนั้นแปลว่าตนของตน สมบัติความดีที่การให้ทาน ไม่มีแต่เบื้องหลังกันมา จึงได้รับผลความทุกข์ตลอดไป อันนี้เพิ่นเรียกว่า มนุษย์ที่ยังเป็นปุถุชน เกิดอยู่ในโลก ต้องเป็นไปอย่างนี้ตลอดกันไป ไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอน การเกิดของบุคคลที่สมาคม สมาคมคนดี ก็มีความเจริญตลอดไปเบื้องหน้า การคบสมาคมคนไม่ดี ก็ต้องมีความเสื่อมเสีย ทุกข์ลำบากตากกลังตลอดกันไป อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า บุคคลที่เกิดยุคสมัยพระพุทธเจ้า ทำไมเขายังนับถืออจิรกะ ผ้าไม่นุ่ง มันอุตริว่ามันเป็นพระอรหันต์ <coughs> อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า มันเป็นด้วยเหตุใด หนึ่งนิสัยของตน เคยทำความชั่วยินดีในการทำความชั่ว สองตนของตนฝึกฝน ไม่ได้ใช้ปัญญาคิดอ่านประการใดๆ อันนี้เพิ่นเรียกว่า บุคคลที่ขาดตกบกพร่อง ในปัญญาที่เกิดมาในโลก ขาดตกบกพร่อง ที่ตนเกิดมาในโลก นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่า ตัวของเราทุกๆคน ยังจะมีการเกิดต่อไปในโลก ทำอะไรตัวเรา ควรคิดอ่าน ใช้ปัญญาพิจารณา มันถูกต้องนี้หรือไม่ถูกต้องนี้ มันได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้ผลประโยชน์ประการใด ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในชีวิตของตน <coughs> ในชีวิตนี้ แปลว่า ความเสื่อมเสียหาย ในทางพุทธศาสนา หาได้ยากอันที่ความจะเจริญขึ้นได้ เช่นพุทธเจ้าของเรา การให้ทานแบ่งปันใดๆอะไรทุกแห่งหน ไม่ได้คิดว่าบุญบาปการใด ให้เขากินก็ไปก็เป็นกันแล้วกันไป อันนั้นแปลว่า ตนของตนเมื่อเวลาได้สำเร็จมรรคผลเป็นองค์พุทธะ ได้รับผ้าสามครั้ง ครั้งหนึ่งนางเทวดามาถวายผ้าคู่หนึ่ง ครั้งที่สองนางมลิกามีพญาประเสน ถวายให้ผ้าคู่หนึ่ง ครั้งที่สามพราหมณ์ ในเมือง กุชินารายณ์ ไปผ้าคู่หนึ่งมาถวาย แต่ให้อานนท์เสียผืนหนึ่งพุทธองค์ห่ม ตุ้มห่มเสียผืนหนึ่ง อันนี้ละเมื่อเวลาพุทธเจ้าของเรา สร้างบำเพ็ญบารมี ยุคสมัยเป็นเนมิราช ทานปรมีสัมปันโนจิโสภควา ทานอุปปรมีสัมปันโนจิโสภควา ทานปรมัตถปรมีสัมปันโนจิโสภควา เขาเป็นเนมิราช เกิดในเมืองมิถิลา ได้ถวายทาน ให้แก่พระเจกพุทธะทั้งหลาย 20,000 องค์ บางวันก็บกครบ เพราะท่านไปรับทานที่อื่น บางวันก็ได้เต็ม 20,000 องค์ อายุได้700 ปี อันนั้นแปลว่า ให้ทานขององค์พุทธะ ได้สร้างบำเพ็ญบารมีมา เมื่อเขาที่เป็นเวสสันดร การแบ่งปันแก้วเจ็ดสี ตลอดทานอะไรทุกอย่าง ไม่ได้มีการเป็นลักเกิดขึ้นมาได้ อันที่เป็นลักเกิดขึ้นมาได้นั้นได้แก่ เนคขมะปรมีสัมปันโนติปิโสภควา เนคขมะอุปปรมีสัมปันโนติปิโสภควา เนคขมะปรมัตถปรมีสัมปันโนติปิโสภควา กับนางมาชี ไปอยู่เขาขันธมาศ สะอโนดาต2 ปี พญาสนชัยพุทธดี พ่อกับแม่ เสียอกเสียใจหัวใจวาย ตายหนีไป พวกเรานั้นเกิดก็วุ่นก็วายกันทุกรายการว่าบ้านไม่มีเมืองไม่มีเจ้ามีจอม และจึงพากันคิดอ่าน <coughs> ไปเชื่อเชิญเวสสันดร เวสสันดรว่าจะให้กลับตัวเมืองนั้นกลับได้อยู่ แต่ว่าขอให้ท่านทั้งหลายรับกติกาสัญญา3 ข้อ ข้อหนึ่งนั้น ข้าพเจ้าแบ่งปันให้ทานประการใด ขอให้ท่านทั้งหลายจงยินดีช่องสาธุการนำกัน อันนี้ข้อหนึ่ง ขันรับได้ พวกนั้นแล้วก็เลยสาธุ <coughs> ครั้งที่สอง ให้มีศีลห้า ทุกๆคนตลอดไป รับได้ไหม พวกเหล่านั้นก็ช่องสาธุการ ครั้งที่สาม ไม่ให้ทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน ให้สามัคคีปกครองรักษา บ้านเมืองให้เป็นสุขตลอดถึงไพร่ราษฎรประการใด รับได้ไหม พวกนั้นช่องสาธุการยินดีพอใจ <coughs> เวสสันดรจึงได้รับกติกา สัญญาพวกนั้นแล้ว เวลาเสด็จมา เมืองปาสิชัย แก้วเจ็ดสีตกลงมา ตกในขอบเขตบ้านของบุคคลให้เป็นสมบัติของคนนั้น ตกในถนนหนทางสนามหลวงประการใดๆอันนั้นให้เป็นสมบัติของประเทศบ้านเมืองเก็บกอบกองกันไว้ กษัตริย์ใดๆทุกแห่งหนได้ยินว่าแก้วเจ็ดสีตกลงมา ต่างคนต่างมาผูกมิตรผูกสหาย ขอแก้วและยินดีพอใจ อันนี้เพื่อนได้มีถือว่าทานบารมี แปลว่าเนคขมะที่ออกบวช2 ปีเท่านั้นเอง อันนี้ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าการให้ทาน สมบัติสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ สมบัติมันเจริญหรือไม่เจริญ บทฉะนั้นตัวของเราทุกๆคนยุคสมัยบัดเดี๋ยวนี้ ให้คิดอ่านพิจารณาให้ดีตนของตนทุกคน บุคคลที่มีปัญญามากที่สุดนั้น หนึ่ง ปัญญารู้จักการกิริยาการเคลื่อนไหวไปมาในโลก ของมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้เรียกว่า เป็นปัญญาอันสังคมซึ่งกันและกันไปตามเรื่อง ปัญญาอันลึกลับ อันนั้นแปลว่า จิตของเขาได้รับความสว่างไสว รู้จักได้ว่าคนนั้นสกปรก คนนั้นสะอาด คนนั้นแปลว่าเป็นคนมีศีลธรรม คนนั้นไม่มีศีลธรรมประการใด ไม่ได้ถือว่าเป็นคฤหัสถ์และบรรพชิตประการใดๆ อันนี้เป็นว่าปัญญาลึกลับ ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน ยุคสมัยคนพาลมันเกิดมากในโลก ยุคสมัยบัณฑิตเกิดขึ้นแล้วในโลก แสดงให้รู้จักว่าพระอริยะเจ้าทั้งหลายจะไปทางไหน สางแวบไปทันที สองท่านก็นั่งอยู่ได้รัศมีสว่างไสว เกิดให้แก่ตัวของท่าน หรือรู้จักเหตุผลของมนุษย์ในโลกประการใดๆ อันนั้นแปลว่ายุคสมัยคือความเจริญ นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตัวของเราทุกคนใน ยุคสมัยบัดเดี๋ยวนี้ เราเห็นว่าเป็นอย่างไร ใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจ จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ได้ ทำถูกต้องตามระเบียบ สิ่งที่จะเป็นผลประโยชน์ให้แก่ตนของตน พระอานนท์เป็นผู้มีลาภผ้านุ่งห่มมากที่สุด อันนั้นตัวของท่านมีแต่เรื่อง ทำบุญกับปัจเจกพุทธะ ยินดีในปัจเจกพุทธะ มาสนใจเรื่องอื่นตลอดไป พุทธเจ้าโคตมะท่านไปเกิดในเป็นลูกของเศรษฐี กำหวานไปเลยอ่ะ ทรัพย์สินเข้าของ จักไผได้ไผอยู่จักไผดีไผชั่วไม่เข้าใจ แปลว่าให้ทานก็เป็นพอ ความเจตนาต้องการอยากจะเป็นพุทธะอย่างเดียว อันนี้ละเพิ่นเรียกว่า มาได้สำเร็จหรือได้รับผ่านผ้า3 ครั้งเท่านั้น นอกจากนั้นแล้วมีแต่เรื่องพระอานนท์เรียนอยู่ตลอดมา นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ตัวของท่านให้ทานสองครั้ง หนึ่งสังฆพาม ให้ทานรองเท้าคู่หนึ่งให้แก่พระเจพุทธะ เดินมาในหาดทราย แม่น้ำทะเล ร้อนที่สุด สองได้ถวายคันล้มคันหนึ่ง ให้แก่พระเจพุทธะ พระเจกพุทธะสวมแล้วก็กึ่ง ตั้ง คันล้ม ท่านก็ซานไปทันที อันนี้แปลว่า เป็นหลักที่การให้ทานของ พระพุทธเจ้าที่สร้างบำเพ็ญบารมีของตนตลอดมา ตัวเราให้คิดนึก ในการที่เราเกิดมาในโลก แบ่งปันกันกิน อันมีโทษก็มี อันมีคุณก็มี อันมีบุญก็มี เราจงพิจารณา จึงได้ขึ้นชื่อว่าบารมี ทานบารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อันนี้เพื่อเรียกว่า ตนของตนทานออกไปแล้ว บุญกุศลเกิดขึ้นหรือบาปอกุศลเกิดขึ้น ทานอุปปารมีสัมปันโนอิติโสภควา เราควรคิดอ่านว่าจะเป็นผลความดีหรือความชั่ว ทานปรมัตถปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา การที่เห็นมีฤทธิ์อำนาจที่สุด ผู้ที่เขาให้ทานให้แก่พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ออกจากนิโรธ อันนั้นแปลว่าเลิศสูงที่สุดชัยชนะให้ทานใดๆทุกอย่าง <coughs> นี่ขอให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าชีวิตวันเดียวนี้ อยู่ในระหว่างอะไร อยู่ในระเบียบใด ระเบียบคนพาลเจริญหรือระเบียบบัณฑิตเจริญ จงพิจารณาจงใช้ปัญญา ควรคบบุคคลใดไม่ควรคบบุคคลใด ควรยินดีกับบุคคลใดไม่ควรยินดีกับบุคคลใด ใช้ปัญญาพิจารณาตนของตน สิ่งที่ให้โทษก็มีนะ สิ่งที่ไม่มีโทษก็มี นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่าน ในการตนของตน ยังจะมีการเกิดในโลกอันนี้ต่อไปหลายภพชาติ การเกิดมาในโลกชีวิตหนึ่ง อานิสงส์ของตนที่ทำความดี หนึ่งร่างกายสมบูรณ์ สองทรัพย์สินการอยู่กินไปตาม ความสบายใจ สามปัญญาความคิดความอ่านประการใดๆตนของตน เป็นผู้รู้จักภาวะในยุคสมัย อันนี้เพิ่นเรียกว่า บุคคลที่ทำที่ถูกต้อง มาแต่อเนกชาติเรียกว่าปุเรชาตาปฏิโย แต่ปุเรกชาติได้ทำถูกต้องมาแล้วประการใดๆ ปัจฉาชาตาปฏิโยชาติในปัจจุบัน ตนของตนดำเนิน อยู่กินไปได้รับผลแห่งความดีตลอดไป ไม่ได้รับความชั่วประการใดๆ นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในชีวิตของตน <coughs> ในชีวิตนี้ ชีวิตนี้เราจะถือว่า มีบัณฑิตเกิดในโลก บัณฑิตเกิดขึ้นในโลกนั้นคือธรรมะของพุทธะ ศีลห้า เป็นต้น บาทพระคาถาใดๆพุทธเจ้าจะชี้บอกหนทางไว้แล้ว ทางไปนรกทางไปสวรรค์ ทางไปเมืองพรหม ทางไปเป็นสัตว์เป็นเปรตทางไปเป็นมนุษย์ อันนั้นเขาเรียกว่าบัณฑิต บุคคลผู้มีความคิดความอ่านแล้วบุคคลนั้น ต้องเข้าใจในธรรมะของพุทธะ บุคคลนั้นเขาต้องรักษาของตนตลอดไป คนพาลคืออะไร ยุคสมัยวัดเดียวนี้ คือคนที่ทำความชั่วใดๆตลอด ลักชกจกต่อย กินเหล้าของมึนเมาตลอดไป อะไรไม่มีเพิ่มเติมความดีประการใดมีแต่เพิ่มความชั่วตลอดกันไป ให้เราทุกคนจงคิดนึก ตนของตนยังจะเกิดอีกต่อไปในโลกหลายภพชาติ กว่าจะสำเร็จมรรคผลหลายผ่านชั่วพุทธเจ้าต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านอันนี้เรื่องการทานบารมี ทานบารมีว่าแปลว่ามันเป็นมาตรฐานเบื้องต้น ที่รักษาชีวิต รักษาที่ความเกิด รักษาที่ตนของตนท่องเที่ยวอยู่ในโลก เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นเปรตหรือเป็นผี ตกนรกหรือไปสวรรค์ นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านตนของตน ทานบารมีเป็นมาตรฐานเบื้องต้น เป็นคนเป็นที่ตั้งของที่เราความดีความชั่ว อะไรจะเกิดขึ้น ศีลบารมีสัมปันโนจิวิโฉปะควา ศีเป็นเครื่องหุ้มห่อ รักษาตัวของเราเหมือนผ้านุ่งห่มในร่างกายปกปิดอวัยวะ หรือเป็นบ้านเรือนของเราที่อยู่พักผ่อน รักษาอันตรายใดๆหรือรั้วบ้านของเรารักษากลางกั้น สิ่งอะไรไม่ให้เข้ามาในบริเวณเขตที่บ้านที่เราอยู่ประการใด อันนี้เพิ่นเรียกว่าศีล ศีลคุ้มครองศีลรักษา ศีลกลางกั้น ให้เราคิดนึก อันนี้เราเรียกว่าบัณฑิตทั้งหลายที่เกิดมาในโลกพวกใดพบปะแล้ว บุคคลนั้นผู้บุคคลนั้นแปลว่าเข้าใจ ได้รักษาอยู่เสมอ ตั้งใจ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโกวนวัฒโก สุขวัฒโกโหตุสัพพทา อายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายศวัฒกาพลวัฒกา วนวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทา อายุวันโน สุข